สื่อกระพือข่าว ภรรยาซงจุงกิตั้งท้องลูกคนที่สองแล้ว มีรายงานว่าพระเอกซงจุงกิ ซองจุงคี และภรรยาสาวเคที่ลูอีซอนเดอร์สกำลังจะกลายเป็นพ่อแม่ลูกสองกันแล้ว เมื่อวันที่ แปด เจ้าหน้าที่จากไฮจิมสตูดิโอต้นสังกัดของซงจุงกิบอกกับสตาร์นิวว่า ซงจุงกิและภรรยาของเขากำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองเป็นการยากที่จะยืนยันกำหนดเวลาคลอดหรือเพศของเด็กได้มันเป็นเรื่องส่วนตัว ซงจุงกิและเคทีพบกันผ่านคนรู้จักในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนจะพัฒนาเป็นคู่รักกันพวกเขาประกาศข่าวความสัมพันธ์ในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสอง และรายงานการแต่งงานและการตั้งครรภ์ในปีถัดไป ในเวลานั้นซงจุงกิแสดงความรักต่อภรรยาของเขาโดยกล่าวว่า ฉันสัญญาว่าจะใช้ชีวิตในอนาคตกับเคที่ลูอิสซอนเดอร์สผู้ที่คอยสนับสนุนฉันอยู่เคียงข้างฉันรักกันและใช้เวลาอันมีค่ากับฉัน อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อลูกสองด้วยนะคะ